ดูว่าเพียงพอที่จะต้องไม่ต้องเปิดตรงนี้นะครับ เพราะถ้าเปิดอีกผลิตออกมาอีกมันก็มีปัญหาอีกนะครับ เราเราก็ต้องพยายามใช้กฎหมายให้เพื่อรักษาประโยชน์ของของของประชาชนนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้ผมผมต่อสู้มาตลอดหกเดือนที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องเหล็กอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครได้ติดตามในเรื่องสายไฟนะครับ เรื่องยางเก่านะครับ เรื่องเหล็กนะครับ เรื่องสายไฟเนี่ยผมไปตรวจค้นพบว่า ทองแดงในสายไฟนะครับ ไม่เป็นไปตามมาตรฐานคือมีปริมาณเส้นผ่าศูนย์กลางที่เล็กกว่าที่ควรจะเป็น ถ้าเอาไปอยู่ในบ้านคนไปสร้างเนี่ยนะครับ เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมาใครรับผิดชอบนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ปูพรมตรวจหมดนะครับ เรียกทั้ง Modern Trade มา เรียกทั้งผู้ผลิต เรียกทั้งโกดังตามตามจับตามเก็บหมดจนวันนี้เนี่ยในวงการก็รู้ดีว่าสายไฟเนี่ยที่ออกมาจำหน่ายในวันนี้ก็คุณภาพดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ ไม่มีการไม่มีการปลอมปลอมละ ถ้าได้มอกก็มีคุณภาพที่ค่อนข้างดี ส่วนเหล็กเนี่ยก็อยู่ในกระบวนการที่เราออกตรวจออกจับนะครับ ที่ผ่านมาผมได้ไปดำเนินการหยุด แล้วก็ปิดทั้งหมดเจ็ดโรงงานนะครับกำลังสอบสวนเพิ่มที่กำลังจะหยุดหรือปิดเนี่ยอีกสามโรงงานรวมทั้งหมดสิบนะครับมูลค่าของกลางที่ยึดมาได้เนี่ย เกือบสี่ร้อยล้าน แต่ไม่นับมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจนะครับ เพราะของแบบนี้ เรื่องความปลอดภัยเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ แต่อีกอีกนัยยะหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมธุรกิจศูนย์เหรียญ ที่มาอยู่ในประเทศแล้วไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกับเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ เป็นทุนต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้างงานต่างด้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาษีสำหรับบางเจ้าเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่จ่าย ได้รับ บี โอ ไอ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมผมดำเนินการสองเรื่องนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์เพื่อความปลอดภัย กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของธุรกิจอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญที่ จากการที่ผมได้ทำงานมาตลอดหกเดือนทุกอย่างเนี่ยเป็นหลายเรื่องก็มีการปฏิบัติการมีการทำเป็นลักษณะเป็นกระบวนการนะครับ เชื่อมโยงกันนะครับ จริงๆเมื่อวานเนี่ย ก็อยากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะที่ผมเข้านำทีมไปตรวจเก็บหลักฐานเองทั้งหมดเนี่ยเพราะผมเชื่อว่าหลักที่เกิดเหตุก็มีการกู้ภัยอยู่ นะครับ ผมได้เข้าไปขออนุญาตเนี่ยโดยที่จะเป็นครั้งแรกเข้าไปเป็นการสุ่มตัวอย่าง เพราะว่ายังไม่อยากเข้าไปในพื้นที่อาคารที่กำลังมีการกู้ภัยนะครับ แต่ว่าในการเก็บเนี่ยก็ได้ยืมกล้องจากสื่อมวลชนไปติดไว้ที่เจ้าหน้าที่ เราก็จะได้เห็นว่าตัวอย่างเนี่ยเราเก็บมาจากจุดไหนบ้าง แต่ละประเภทเนี่ยเราไม่ได้มีตัวอย่างเดียวเรามีหลายตัวอย่างนะครับ แล้วพอเก็บตัวอย่างมาแล้วเนี่ยก็เรียงกันถ่ายรูปพันเทปเซ็น ถ่ายรูปไว้ต่อหน้าสื่อมวลชนว่าเป็นตัวอย่างที่เก็บมาจากพื้นที่ และตอนที่ลำเลียงออกไปก็ท่ามกลางสื่อมวลชน ตอนที่ไปเปิดที่สถาบันเหล็กเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบก็เอาตัวอย่างมาแกะกันต่อหน้าเลยว่าเป็นเป็นเป็นเหล็กที่มาได้มาจากที่เดียวกัน ตอนที่ติดตามผลรายงานผลก็ท่ามกลางสื่อมวลชนหมดนะครับ นั่นคือครั้งแรก ซึ่งเราก็ คิดว่าคงคงยังไม่ได้เก็บครบนะครับ เนื่องจากมีการกู้ภัย ในรอบต่อไปเนี่ยจะเข้าพื้นที่ไปพร้อมกับคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ตั้งไว้แล้วก็คือกรมโยธาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เข้าไปเพื่อที่จะคราวคราวที่สองจะเป็นการเก็บแบบชี้เป้านะครับ จะต้องมีมีแบบ แล้วก็จะต้องเอา บี โอ คิว มาดูมีเหล็กประเภทไหนบ้างต้องเก็บให้ครบทุกประเภทหลายตัวอย่าง แล้วก็อาจจะมีการเข้าไปเก็บในจุดที่เราสันนิษฐานว่าเป็นจุดที่ทำให้ตัวตึกเฟลนะครับ ก็ครั้งที่สองเนี่ยจะเก็บเต็มรูปแบบกว่า แต่ในครั้งแรกก็อย่างที่บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบเหล็กสองขนาดนะครับที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน เจตนาผมเนี่ยผมอยากให้ทุกกระบวนการโปร่งใส แล้วอย่าให้อ้างได้ว่าไอ้ของที่ได้มาเนี่ยนะครับไม่ไม่ไปไปเมคหรือว่ามีการไปจัดฉากหรืออะไร กระบวนการตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ผมพาสื่อมวลชนเข้าไปก็ถ่ายทำตลอดเวลานะครับ
รู้แล้วพี่ขิงเห็นแล้ว
เดี๋ยวหลักฐานทั้งหมดถ้าใครอยากได้อะไรก็เดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เราก็จะสื่อสารกับทางสื่อมวลชนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้ข้อเท็จจริงปรากฏครับขอบคุณครับ